พ่อแก้วมาแก้วช่วยลูกด้วย ผัดผักบุ้งไฟแดง หนึ่งสองสามไป โอ้ย วันนี้พาผัดผักบุ้งไฟแดงจ้า หลังจากที่ขอมานะคะว่า อยากดูผัดผักบุ้งสะดุ้งไฟภาคสองนะคะ อันนี้ตำพริกก่อนจ้า อ่ะตำพริกนะคะ สูตรสากลอยฟ้าจ้า อ่า พริกกระเทียมได้เลยนะคะ ใส่ไปเลยจ้า โอ้โห ผักบุ้งลอยฟ้าอ่ะผักบุ้งไฟแดงนะคะ ภาคสองนะคะ หลังจากที่ใครขอมาเนาะโอ้ย ร้อนๆกันเลยจ้า พอแก้วมาแก้วชูลูกด้วย ผัดผักบุ้งไฟแดง หนึ่งสองสามไป โอ้ย โอ้ย หมวกสู้ชีวิต โอ้ย ห่วงแต่หมวกสู้ชีวิตค่ะ ไฟแดงของจริงต้องผัดแบบนี้นะคะ แบบนี้ไปเลยค่ะ ไฟแดงหรือไฟไหม้นะคะ ผัดสดแบบนี้นะจ๊ะ อ่ะ ชามเทิมเราคว่ำไปหมดแล้วนะคะ โอ้ย ใครที่ขอมานะคะ ผัดให้แล้วนะคะผักบุ้งไฟแดงของแท้ค่ะ ต้องผัดแบบนี้จ้ะนี่ เก็บสดผัดสดจ้ะ อุ้ยไฟลุกบึ้ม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 ค่ะ โอ้ยพอแก้วมาแก้วช่วยลูกด้วย ห่วงแต่หมวกสู้ชีวิตค่ะ อุ้ยหอมหอม โอ้ คิ้วคิ้วเขา <laughs> ยังอยู่หรือเปล่าเนี่ย โอ้ยผัดสดๆนะคะ อืม ใส่น้ำล้างครกจ้ะ กินแบบนี้เลยนะคะมันจะแซ่บเนาะ อือแบบนี้ละจ้า อ่ะ กินกับข้าวต้มนะคะ น้ำล้างครกจ้า อ่ะผัดผักบุ้งของเราก็ได้ซดน้ำด้วยนะจ๊ะ สูตรใคร <coughs> โอ้ยฉุน สูตรใครสูตรมันนะคะไม่มีสูตรตายตัวนะคะผัดผักบุ้งนะคะ อันนี้สูตรอิหวาพาแซ่บนะคะ ข้าวต้มร้อนๆนะคะนี่จ้า ผัดผักบุ้งก็ร้อนๆจ้า นี่ อุ้ย ผัดสดนะคะกินเป็นแบบนี้เลยจ้ะจังแซ่บเนาะมา อืม รดน้ำจ้ะ อุ้ย ของแท้ค่ะ อ่า นี่จ้ะ มานะจ้ามากินผักผักบุ้งไฟแดงนะคะ สูตรอิหวาพาแซ่บจ้ะ อือหือ ร้อน สูตรนี้ทำกินได้นะคะ ทำขายไม่รอด อืม ร้อน อืมอืม ผัดสดๆกันในทุ่งนาเอ็มทุ่งผักบุ้งนะคะข้างหลังนี้เป็นป่าผักบุ้งนะคะ อืม สาค่อยไม่รู้ไปอยู่ไหนแล้วค่ะ อืม ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเก็บมา ห่วงจะหมวกสู้ชีวิตค่ะ <laughs> นึกว่าโดนไฟไหม้อะ โอ้ย แซ่บจ้า อืม อืม แซ่บจ้ะ อืม เหรอ อืม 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 แซ่บ อืม ช่องนี้ก็ เป็นช่องแบบบ้านๆแบบนี้นะคะ ลุยๆแบบนี้นะคะ อืม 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 แซ่บ เริ่มไหม้แล้ว อืม โอ้ย แซ่บของแท้เลยค่ะ อืม